ของอร่อยเนี่ยดูน่ากินจัง มามาเพื่อนรัก เมนูเพิ่มพลัง ของดีดีๆกินแบบไม่ยั้ง เราคือ Food Trucker ร้องกันดังๆ ค้นหามาปรุงกินสิ กินจริงกินจังพุงกาง ค้นหามาปรุงกินสิ กินจริงกินจังพุงกาง
อืม อืม อืมครับ
ฉันเองเจ้าหน้าที่เพกกี้เอกกี้กำลังปฏิบัติภารกิจ หวังว่าจะไม่ทำให้นายตื่นนะซอนนี่ ฉันรู้ว่านายชอบนอน สิบแปด ชั่วโมง
เอ่อไม่เป็นไรมีอะไรเหรอเพกกี้
ฉันอยากให้นายช่วย ไข่ที่หายากและลึกลับ ไข่แห่งความชั่วร้าย ถูกขโมยไปจากสถาบันไข่แห่งการศึกษาด้านไข่ มันมอบพลังร้ายให้ผู้ที่ครอบครอง แต่ว่าฉันได้เบาะแสว่ามีคนซื้อไปในตลาดไข่มืด ฉันอยากให้นายช่วยนะซอนนี่ นี่เป็นเรื่องไข่ฉุกเฉิน ฉันกำลังจะสติแตกแล้วตอนนี้ ซอนนี่ ฮัลโหล ซอนนี่
เออเออเออนี่มันกลางดึกอะเพกกี้ดังนั้น
โอ้เข้าใจแล้ว ถ้านายยุ่งอยู่
แต่ถ้าคุณอยากได้ความช่วยเหลือเราก็อยู่ข้างคุณอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เวลานอนดังนั้น
เยี่ยมขอบคุ
ฮะ
ณ
เรื่องอะไรอ่ะ เออเออ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฉันรู้ว่าฉันพึ่งพา FoodTrucker ได้
ฉันตกลงเรื่องอะไรไปเนี่ยฉันตกลงตอนกำลังสลึมสลือเสมอเลยอ่ะ เออโอ้ย
เราต้องรีบเดินทาง ฉันจะอธิบายทุกอย่างเมื่อไปถึง
เพกกี้นี่คือการลักพาตัวเออเออไอเออโอ๊ย
โอ้ยโอ้ยเอา
เออ
โอ้อ้าวอ้า
ว้าว ว้าว
เออ
แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่น่ะซอนนี่
ฉันเปล่านะเพกกี้เอ็กกี้อ่ะ
เธอทำไมอ่ะ
เธอลักพาตัวพวกเรา
ฮะ เออ
เฮ้ยนี่เพกกี้
อรุณสวัสดิ์แอนดี้เราใกล้ถึงแล้ว
ใช่ฉันจะคุยเรื่องนั้นกับคุณอยู่พอดีอ่ะคือเราจะไปไหนแล้วเราจะช่วยคุณได้ยังไงฉันสับสนมากเลยเพราะซอนนี่บอกว่าไข่น่ะเพิ่มพลังให้กับคนนะ
มันเปลี่ยนความหวังความฝันและความหลงไหลให้เป็นสิ่งชั่วร้ายเปลี่ยนคนที่มีไข่ให้กลายเป็นจอมวายร้าย เราจะไปที่นั่นเมื่อถึงแล้วเธอจะเข้าใจ
เราจะไปเกาะร้างที่ไม่มีใครรู้จักอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะข้างหน้าบนชายหาดน่ะ
มันเป็น หุ่นยนต์ ที่ใหญ่มาก
ว้าวฉันมีแฟตซอสส่งเธอมีกองเงินสดเตรียมทุกอย่างให้พร้อมเพราะพวกเราจะมีปาร์ตี้มาเร็ว มาเร็ว โอ้โห มอนสเตอร์อยู่บนเวทีรีบมานี่มาช่วยฉันทีฉันคือแสงบิ๊กไลคือหุ่นยนต์ตัวใหญ่มากถ้าเธออยากจะเข้ามาจงอย่าช้ามามันด้วยกันมาเลยมาเลย
นั่นคือเป้าหมายไข่แห่งความชั่วร้ายอยู่บนหัวเขาเจ้าคนหลงผิดผู้น่าสงสาร
อาลาวเชียสเพอร์นิเชียส
ซูเปอร์สตาร์โปรดิวเซอร์เพลง
ค้างคาวจอมโลภ
ฮัชชา FoodTruckers เป็นแขกไม่ได้รับเชิญเสมอ นี่คือการซ้อมภายในซื้อตั๋วซะ ถ้าอยากดูสุดยอดร็อกสตาร์
ทุกคนหาที่หลบเกาะให้แน่นๆนะ อุ้ยแย่จัง
เกาะไว้เรากำลังจะตก
ลาก่อนผู้ติดตามวายสระแกมเรารักพวกคุณ
จูเลียเปลี่ยนให้ยางใหญ่ขึ้นเลย
ผมยังไม่เข้าใจว่ามาที่นี่ทำไมอ่ะ
เพราะพวกนายรู้จักอลาวเชียสเพอร์นิเชียสฉันสืบเจอว่าเขาผลิตเพลงให้พวกนายและจูเลีย
โอ้นั่นไม่เขาทิ้งพวกนั้นต่างหาก
เขาไม่ได้ทิ้งพวกเราสักทีเดียวนะ
ใช่เพลงนั้นล้มเหลว
เออก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะฉันเป็นหมีคิวทองฉันไม่สน โอเคเขาทิ้งเราก็ได้
ฉันหวังว่านายจะคุยกับเขาได้ไข่แห่งความชั่วร้ายเปลี่ยนเป็นคนจอมวายร้ายเขามีหุ่นยนต์ยักษ์ในไม่ช้าเขาจะใช้มันทำอะไรที่เลวร้ายแล้วก็เป็นอันตรายรู้ไหม
ไม่เราไม่ชอบเขาไม่รักสักนิด
ไม่ต้องห่วงเพ็กกี้เราจะทำให้เขาลงมือได้ช้าลงคุณสืบเจออะไรอีกบ้างล่ะ
ไม่ค่อยมีอะไรอะอลาวเชียสเพอร์นิเชียสโปรดิวเซอร์เพลงนักปั้นดาราเป็นค้างคาวรวยเจ๋งดูวันนี้วันเกิดเขา
วันเกิดเหรอจริงดิ
ขอยืนยัน
ฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ
ฉันเป็นพ่อครัวฉันจะทำเค้กวันเกิดทุกคนชอบเค้กวันเกิดในวันเกิดแม้จะโดนหมวกไข่ชั่วร้ายครอบงำอยู่ก็ตาม
ใช่
ค้างคาวชอบกินอะไรอ่ะฉันจะทำเค้กแสนอร่อยให้เขา
ค้างคาวชอบแมลงที่กรอบและชุ่มฉ่ำเฮ้ยพวกเขาชอบดูดเลือดอุ่นๆอีและชอบน้ำหวานดอกไม้กับผลไม้เออ
อี อี เราจะทำเค้กวันเกิดด้วยผลไม้และดอกไม้อาจจะโรยด้วยแมลงกับเลือดด้านบน
ยืย
โอเคแค่ผลไม้กับดอกไม้ก็พอ
เราจะนำไปให้เขาเขาจะได้เย็นลง
จากนั้นเพ็กกี้จะขอหมวกไข่ชั่วร้ายคืนได้
น่าลองดู
ทุกคนเก็บผลไม้
อืม ถ้าจะพูดนะ นี่คือเค้กค้างคาว ยัดไส้ด้วยมะพร้าว มะเดื่อ ส้ม มะนาว กล้วย ฝรั่ง สับปะรด มะม่วง และก็ขิง
อาลาเชียสเพอร์นิเชียสนี่คือเจ้าหน้าที่เพ็กกี้เอ็กกี้จากหน่วยรักษากฎหมายไข่ คุณครอบครองไข่ผิดกฎหมายขอสั่งให้คุณเชิญให้เราเข้าไปในหุ่นยนต์ยักษ์เดี๋ยวนี้
เพื่อฉลองวันเกิดของคุณ
ใช่แล้วเพื่อฉลองวันเกิดของคุณ โอเคเอาละแสดงให้เขาดูว่าบ้านเราทำยังไง
ว่าไง FoodTrucker ฮ่าฮ่าฟังดูดีนะว่าไหมอยากพูดว่าดีใจที่ได้เจอไม่ได้เจอกันนานเห็นหน้าแล้วก็ชื่นใจ แต่ดูเหมือนโกหกเกินไปนะ ฮ่าฮ่า
เราทำเค้กวันเกิดให้คุณเพอร์นิเชียส
น่าอร่อย เค้กมีแมลงไหม
ไม่มี
เลือ
ไม่มี
น่ารังเกียจเธอเป็นพ่อครัวที่แย่มาก แย่หน่อยที่นายร้องเพลงไม่ได้
ฟังฉันนะอาลาเชียสใครที่อยู่บนหัวของนายกำลังครอบงำการตัดสินใจสิ่งที่นายทำกับหุ่นยนต์ไม่ใช่เรื่องดีมันเปลี่ยนความฝันเป็นเรื่องชั่วร้าย
เอ้ยเธอมีบัตรผ่านหลังเวทีกันเหรอ
เราไม่ได้อยู่หลังเวที
โอ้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 เราไม่ได้อยู่หลังเวทีฉันก็พูดไม่ชัดพอนะแล้วยังไงแล้ว ร็อกบอท คือหุ่นยนต์ซุปตาสูงเท่าตึกสิบห้าชั้นตัวแรกของโลกฉันเขียนเพลงทั้งหมดให้เขา พาทัวร์รอบโลก ทุกคนฉันหมายถึงทุกคนจะต้องจ่ายเงินทุกเพนนีที่มีเพื่อ
อืม
ดูโชว์ของร็อกบอท
โอ้โห
โอ้ โอ้ยความฝันของฉัน
แล้วถ้าพวกเขาไม่ทำล่ะ
ร็อกบอทจะทำลายเมืองของพวกเขาซะ
โว้วนายชั่วร้ายมากเลย
ไม่เลยนี่โมเดลธุรกิจใหม่จ่ายเงินดูหรืออยากโดนทุบลูกค้าเลือกได้
นายพลาดแล้วนายควบคุมตัวเองไม่ได้ใครควบคุมทุกอย่าง
ร็อกบอทจะแสดงให้พวกนายดูฟรีบอกเพื่อนด้วยว่าชอบไหมหรือรีวิวออนไลน์อะไรแบบนั้นถ้ารอดไปได้นะ
ว้าวฉันมีแฟตสะสมเธอมีกองเงินสด เตรียมทุกอย่างให้พร้อมเพราะพวกเราจะมีปาร์ตี้มาเร็ว มาเร็ว โอ้โห
ทุกคนจับมือ
มอนสเตอร์อยู่บนเวทีรีบมานี่มาช่วยฉันทีฉันคือแสงบิ๊กไลคือหุ่นยนต์ตัวใหญ่มากถ้าเธออยากจะเข้ามาจงอย่าช้ามามันด้วยกันมาเลยมาเล
อืมเออเออเออจับมือกันไหมจับมือกันไหมเออ
ย
ไม่มีใครอนุญาตให้พวกเธอเข้ามา ออกไป
เราต้องเอาหมวกไข่ออกจากหัวของเขาก่อน
เบี่ยงเบนความสนใจเขาเดี๋ยวฉันจัดการเอง
นี่ฟังฉันนะดูสิมีเงินดอลลาร์บนพื้นด้วย
เงินเหรอไหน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 นี่หุ่นยนต์ของฉันเงินนั่นของฉัน
นั่น
เอาเลยเพ็กกี้
โอ้หมวกไข่สุดเจ๋งของฉัน
ฉันเป็นอิสระอิสระ ฉันไม่ต้องติดอยู่ในไข่อีกแล้ว ตอนนี้ฉันร่อนเร่ไปทั่วโลกและทำสิ่งที่ต้องการได้แล้ว
คิดผิดแล้วเธอไม่มีวันรู้ว่ามีอะไรในไข่จนกว่าจะต่อออกมาไข่ส่วนมากนะมีรสชาติอร่อยแต่ใบนี้มีวิญญาณร้ายขังอยู่
คุณพกเครื่องดูดฝุ่นมาด้วยเหรอ
ฉันเป็นสายลับฉันพกของเจ๋งๆที่มันน่าทึ่งมากเลยคุณปลอดภัยแล้วอัลลาวเซียสเช็ดน้ำตาเถอะคุณไม่ได้เป็นคนเลวไข่ต่างหากที่ชั่วร้าย
ผมไม่ได้ร้องไห้ผมทำเรื่องไม่ดีนะ
แล้วคุณร้องไห้ทำไม
ผมอยากได้เค้กสักชิ้นหนึ่ง และผมรู้พวกคุณเกลียดผมผมก็เลยกลัวว่าผมจะไม่ได้เค้กในวันเกิด
คุณสัญญาไหมล่ะว่าจะไม่ใช้รถบอททำลายข้าวของอีก
ได้
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Aloysius Happy birthday to you เย้ อธิษฐานเลย
ฉันหวังว่าพวกเธอจะร้องเพลงดีกว่านี้
ของอร่อยเนี่ยดูน่ากินจังมามาเพื่อนรักเมนูเพิ่มพลังของดีดีกินแบบไม่ยั้งเราคือ FoodTruckers ร้องกันดังๆค้นหามาปรุงกินสิ yeah กินจริงกินจังพุงกาง yeah ค้นหามาปรุงกินสิ yeah กินจริงกินจังพุงกาง yeah
เพื่อนฉันชอบปิกนิกจริงๆความจริงแล้วนะสิ่งเดียวที่ฉันชอบมากกว่าปิกนิกคืออาหารที่เรากินตอนมาปิกนิก
ฉันก็ชอบปิกนิกซอนนี่นะทำอะไรมากินบ้างอ่ะ
ฉันทำพายไก่แสนอร่อยมา
ว้าว
เห็ดยัดไส้ด้วยพริกหวานและปู
โอ้
หวานเย็นสลัดผลไม้
ว้าว
และก็ชีสหลากหลายชนิดเลย
ไม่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 เอามันออกไปทิ้งไปเลย
เป็นอะไรไปอะแอนดี้
อ๋อใช่แล้วล่ะแอนดี้กลัวชีสมากเลย
กลัวชีสเหรอชีสนุ่มๆหอมๆอร่อยอร่อยเนี่ยนะตลกมากอ่ะ
เฮ้ยนายคงคิดแบบนั้นแต่ถ้าย้อนกลับไปตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก
อืมโอ้เก่งมากดูสิเนี่ยกินข้าวเที่ยงหมดเลยกินชีสสักชิ้นดีไหม หืม อืมๆเอานะแค่คำเดียวเล็กๆกินให้ย่าหน่อยนะ โอ้โอ้โอ้ยอุ๊ยตายแล้วโอ้ งั้นเปลี่ยนเป็นซอสแอปเปิลดีไหม
โอเคแต่นั้นมันตอนนานมาแล้วนี่
เออโทษทีนะแต่มันอดไม่ได้อะมันแค่ได้กลิ่นก็คลื่นไส้แล้ว
เขาบอกวิธีเอาชนะความกลัวคือเผชิญหน้ากับมันตรงๆเลย
อ๋อฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วตองแอนดี้เก็บของกันเถอะเราจะไปกันแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ฮอลแลนด์บ้านเกิดของชีสที่กลิ่นแรงที่สุดในโลกแอนดี้ถ้าเธออยากเอาชนะความกลัวให้ได้นะเธอต้องทุ่มสุดตัวเลยนะ
หวังว่านายจะพูดถูกแล้วชีสกลิ่นแรงที่ว่านี่มันอยู่ไหนอะ
ตามฉันมา นี่คือบ้านของเฮมุตวานฮาเกนฮอกผู้จัดส่งชีสลิมเบอร์เกอร์ไปทั่วทั้งยุโรป พูดถึงชีสนะที่มีกลิ่นแรงแล้วก็ต้องนึกถึงเฮลมุตเขาคือสุดยอดมือโปรเรื่องชีสเลย
<laughs> จบแล้วพังหมดแล้วดีใจที่เจอนายนะซอนนี่อ้าย ฉันดีใจมากเลยที่นายมาซอนนี่อ้ายอาชีพของฉันพังหมดแล้วมันสูญสิ้นหมดแล้วชีวิตฉันอ้ายอ้าย
เกิดอะไรขึ้นนะเฮลมุต
อ้ายตามมา ดูสิ่งนี้ให้ดี
ใจเย็นๆนะฉันอยู่นี่
มันดูเหมือนชีสนะ
ดมดูสิ
แปลกมากฉันไม่ได้กลิ่นอะไรเลยชีสนี่มันไม่มีกลิ่นเฮลมุตมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฉันจะให้นายดูนะ แพะสาวๆของฉันโดนตามใจจนเสียแพะและขี้เกียจปกติฉันใช้น้ำนมของพวกเธอทำชีสแต่นายเห็นปัญหาแล้วใช่ไหม
สาวๆจำขี้เกียจก็เลยไม่มีเหงื่อออก
แม่แม่แม่
และนั่นทำให้ชีสไม่ส่งกลิ่น
และถ้าชีสไม่มีกลิ่นทั้งฮอลแลนด์จะเห็นฉันเป็นตัวตลกฉันจะต้องถูกขับไล่ฉันจะเป็นไอ้ขี้แพ้
ลองเป็นลาเลย
ใจเย็นๆนะเฮลมุตเราช่วยเองไปเอาเครื่องมือที่จูเลียมา
ได้เลย
ต้องเอากล้องนายมานายไม่อยากพลาดเรื่องนี้แน่นอน
โอเค กล้องรักพวกเธอสาวๆทำตัวลึกลับเตะท่าทำหน้าโหดสุดยอดมากเลย
ฉันสงสัยอะไรนิดหน่อยทำไมตองถึงต้องถ่ายรูปแพะของฉันด้วยล่ะ
นี่เป็นภาพก่อนหน้าไง
ก่อนหน้าอะไรเหรอ
ก่อนหน้าที่พวกเขาจะออกกำลังกายด้วยวิธีฮันลือโหดของ FoodTruckers แพะทุกตัวฟังทางนี้ชีวิตในฟาร์มทำให้พวกเธอสบายและขี้เกียจหมดเวลานั้นแล้วได้เวลารีดเหงื่อกันแล้วทุกคน
แม่
เอ้ย นกหวีดหายไปไหนอะเนี่ย
อ๋ำ
อืมอืม
นั่นบิยอนเขากินทุกอย่างเลยทีเดียว
อืม เบ อืม
อืมทุกอย่างเลยสินะ มาขึ้นลู่วิ่งเร็วสาวๆ
เบ
อืม เฮ้ซอนนี่เรามีลู่วิ่งห้าอันไม่ใช่เหรอ
แบบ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 
โอ้โหอ้าวเฮ้ย
อ้า
เขากินเครื่องออกกำลังกายไปแล้วอ่ะ
ใช่เห็นแล้วใช่ไหมนี่แหละที่ฉันจะบอกนาย วิ่งเพื่อชาติ
เออไอ้นี่เขมือบทำลายชาติโอ้โห
ซอนนี่นายต้องให้บิยอนไปก่อนที่เขาจะกินทุกอย่าง
เออฉันจะจัดการกับเขายังไงดี
นายชอบทำอาหารเขาชอบกินคิดให้ออกสิ
อืมเข้าใจละ
เอาล่ะคุณแพะมาเริ่มกันได้
เอ๊บเอ๊บ เอ๊บ
จึ๊บจึ๊บ
วิ่งเพื่อชาติเอ๊บ
เอ๊ะ
สปาเกตตี้ซอสแดงหนึ่งที่พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ นี่นายกินโต๊ะฉันเข้าไปด้วยเหรอ
เย้
โหนายกินเก่งจริงๆอ่ะ โอเคหมดเวลาเล่นแล้วนะเอาจริงแล้วนะ
เอ๊บ เอ๊บ
เร็วเข้าแพะทั้งหลาย
เร่งฝีเท้าหน่อย
โยกย้ายส่ายสะโพก
อะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บ
ไม่กลิ่นยังไม่แรงพอชีวิตฉันขึ้นอยู่กับกลิ่นนะ
ได้ยินแล้วนี่เร่งความเร็วเป็นสองเท่าเร็วเร็วเร็
จุบจุบจุบ
ว
จุบเฮ้ยเว้ย
เอา
เฮ้ย
เอา
เบ้ เย้
ฉันไม่เหลือวัตถุดิบแล้วอ่ะ
เบ้
ส่วนเจ้าแพะนี่ก็ยังไม่อิ่มสักที เฮ้ยคิดสิคิดคิดคิดจะทำยังไงดีเนาะ อ่ะข้าวโพด ฉันจะทำข้าวโพดทอดกรอบให้เต็มรสเลยอย่าห่วงนะบิยอนอาหารกำลังมา
เบ้ เบ้
ลุยลุยลุยไปไปไป
แค่ยืนดูเฉยๆฉันก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วอ่ะ
อู้เหมือนกันเลยกลิ่นเป็นยังไงบ้างล่ะเฮลมุต
ฉันเริ่มได้กลิ่น เหมือนถุงเท้าเหม็นๆแล้วแหละ แต่ยังแรงไม่พออยู่ดี
เราจะต้องเพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกายให้มากขึ้นถึงเวลาของดอพแล้วล่ะ
ดอพคืออะไรเหรอ
ด่านอุปสรรคมหาภัยไง
อ้าว ล้มเท่งคลึงไปแล้ว
เอาล่ะสาวๆเดินหน้าเข้าสู่สนามได้แล้ว
สาวๆกลัวด่านอุปสรรคมหาภัยเกินไป
โอ้โอ้พระเจ้า
ฉันไม่ได้เตรียมตัวสำหรับเรื่องนี้ด้วยนะ
ยาฮู
อุ้ย
บิยอนชอบข้าวโพดทอดนี่มากเลยพวกเขาก็น่าจะชอบเนาะ สาวๆมากินข้าวโพดทอดกัน
เจ๋งมากซอนนี่
ยิงข้าวโพดไปเลยอย่าหยุดนะ
นี่แหละใช่เลยมันได้ผลผู้นายได้กลิ่นไหม เออนี่คือกลิ่นเออเหม็นๆเออของความสำเร็จโอ้ชอบชอบนี่คือความสำเร็จ
เออชีสนั้นกำลังได้ที่เลย
ถึงเวลาเผชิญกับความจริงแล้วแอนดี้
ใช่ ถึงเวลาสู้กับความกลัวแล้ว เอาล่ะ
เป็นไง
มันมันหวาน นุ่มนิ่ม อร่อยมาก ฉันรักชีส ฉันรักชีส
อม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 
งับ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 
เยี่ยมยอดมาก
งับ
เฮลมุตไม่ต้องสงสัยเลยว่านายเป็นยอดฝีมือด้านชีส
ขอบใจนะซอนนี่และขอบคุณ FoodTruckers สำหรับทุกอย่าง
โอ้ยไว้นายค่อยขอบคุณทีหลังก็ได้
เต็ม
ตอนนี้ฉันว่าเราคงต้องตะลุยด่านอุปสรรคมหาภัยแล้วล่ะ
โอ้ยเอาเอาไปกันหมดเลย
ไม่ไหวแล้ว
คนบางคนรับมือชีสไม่ไหว
Put the food on your fork and stick it in your face. Get your friends all around, give them all a taste. Food is fun, time to fill your plate. We're the FoodTruckers, yeah, time to celebrate. Find it, cook it, eat it, yeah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 .